โซนนี้เดินเข้าไปดูหน่อยนะครับ เสื้อ เห็นแล้วอดไม่ได้นะ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู นี่ตลาด กึ่งแบกาดินนะไม่ไม่ไม่ถึงขั้นแบกาดินนะ สมัยก่อนนี่จะแบกาดินนะเดี๋ยวนี้ก็ สูงกว่าดินนิดนึง ก็ ความสะอาดเนี่ยก็ต้องปรับปรุงหน่อยนะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับผม ตลาดสดเทศบาลเมืองทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะฮะ